เนี่ยเหมือนตรงนี้หมด ไร่ละเกณฑ์กว่าไหมพี่ตวนแบบเนี้ย
น่าจะได้
เนี่ยโอ้โหดูมั่ง สุดจัดประหลัดบอก
รวงมันซ้อน งงไปหมด
มัน ผมก็ออกอย่างนี้เขาเรียกออกกี่ชั้นนะ
ก็ไอ้ลูกค้ามันก็
สองชั้นนะ
เออ
อย่างนี้ได้สองชั้น โห โหเนี่ยครับพี่น้องครับ ผลงานเทนเดอร์กิ่งทองใบหยก โหเนี่ยตรงนั้นน่ะดูมั่ง อ๋อที่พี่ตวนบอกกับผมใช่ไหมแถบนี้ใช่ไหมที่บอกว่ามันตึบแน่นตึบเลยนะ
เออ
โหไอตรงนั้นว่าด้อยมันก็ไม่แตกต่างอย่างนี้เท่าไหร่นะ
แต่ต้นมันจะห่างกว่าไง
ใช่แต่ตรงนี้มันแน่นตึบเลยนะ
แต่รวมพอกัน
โอ้โห โอ้โหเหลืองไม่ทองเลย โอ้โหเหลืองไม่ทองเลยอะ โหสวย สวยปิ๊งเลย
ตรงนี้มันจะ สมบูรณ์กว่าเปล่าที่มันลุ่ม
แสดงว่าใบหยกปรับสภาพดินได้ดีมากเลยนะไอตัวเทนเดอร์ด้วยเนี่ย อันนี้ขนาดข้าวละเม็ดนะเนี่ย โอ้โหยังแน่นขนาดนี้ โอ้โห เดี๋ยวคืนนี้จะถ่ายทอดสดครับพี่น้องครับ ไหนตรงนี้เป็นอะไรนะพี่
ข้าวไม่มีข้าวแล้วเราเอาข้าวมาโยนเนี่ย
แต่แถบนี้ทั้งหมดเลยใช่ไหม แล้วพอเอามาโยนแล้วมันแตกกอเองใช่ไหมเนี่ย
ดูเนี่ยแน่นเลย ตลอดแนวเนี่ยไม่มีข้าวเลย
ดูรวงดูเม็ด อ่ะ อันนี้คือไม่รอคือเดี๋ยวเอาห้าปุ๋ยมาลงก่อนนะ
ทำปุ๋ยเมืองก่อน
โหดูบ้างพี่น้อง โหแน่นหมดเลยนะพี่ตวน
ดูแล้วมันแตกก่อน
โหแตกกอ เนี่ยกอนึงเนี่ย น่าจะได้20นะ เนี่ยแล้วมันออกหมดเลยเนี่ยสองชั้น เลยดูแขนง
ข้าวซ่อมข้าวโยนข้างกันนะ
โอ้
หอยกินมั่ง
โหดูครับพี่น้องครับโอ้โหมันค่อยเป็นพวงระยะเลยนะ
หอยกินมั่ง หอยกินข้างกันนะ
โอ้แจ๋วเลยครับพี่น้องครับ